ฮัลโหล
อ่าฮัลโหล
เป็นไงบ้าง
ก็สบายดีแล้วแกอะ
ก็ สบายดี อืม
อืมแล้วโทรมามีอะไรอ่ะ
ก็ไม่มีอะไรหรอกก็ แค่นึกถึงอ่ะก็เลยโทรมาถามว่าเป็นไงบ้าง อืม
อ๋อ
แล้วนี่สอบเสร็จยังอ่ะ
เพิ่งสอบเสร็จเลยอ่ะโคตรเหนื่อยอ่ะ
อ๋อถึงว่าหน้าโทรมไปเยอะเลยเนี่ย
ใช่ไหม
อืม
อืม โคตรแย่ แล้วมีคนคุยไหมอ่ะ
คนคุยใหม่เหรอ ยังไม่มีเลย ก็ตั้งแต่ที่เราเลิก
เลิกกันไปนะ
อืมใช่ก็ยังไม่มีเลยมันไม่ได้หายง่ายปะหายยากก็ตาย
อ๋อเหรอ
อืม <laughs> เออ
เออ
เออจำตอนที่เราไปลอยกระทงที่มอทอปีที่แล้วได้ปะ
จำได้ดิตอนนั้นแกหกล้มเกือบหัวแตก
<laughs> ก็มันลื่นอ่ะ
เออ
ดีนะหัวไม่แตก อืมแล้วคิดไว้ยังว่าปีนี้จะไปลอยที่ไหน
ก็คิดไปแล้วแหละแล้วก็ ว่าจะไปกับยูกิอ่ะแต่ก็ไม่รู้ว่าแบบเขาจะว่างหรือเปล่าอะไรเงี้ยอืม
ยูกิแฟนใหม่อะนะ
เออใช่
แล้ว เขาเป็นคนยังไงอะดีปะ
เขาก็ดีนะ เขาก็คอยดูแล take care เอาใจอะไรเงี้ย พิมพ์ไลน์มาว่าไม่ว่างอะไรเงี้ยเวลาไม่ว่าง
อืม อืมดีแล้วได้คนดีๆอ่ะอืม
อืม อืม
ดีกว่าเราก็พอ
อืมอืม
เออใหม่ถามอะไรหน่อยดิ
ถามอะไรอ่ะ
คิดว่า เราจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้เปล่าอะ
เออคือว่า เราว่าเราเคยพูดเรื่องนี้ ไปแล้วนะ เราก็คิดว่าแบบมันไม่ได้จริงๆอ่ะ อืมเราไม่อยากทำให้เขาเสียใจอ่ะ ขอโทษนะ
เออถามเล่นๆว่าไม่ได้จริงจังรู้อยู่แล้วปะ อืมก็เคยบอกแล้ว
อืม เออขอโทษจริงๆนะ
อืม อืมไม่ต้องคิดว่าถามเล่นๆไม่ได้คิดอะไร
โอเค
เออโอเค ดึกแล้วไปนอนเถอะ
โอเค
อืม งั้น
บ๊ายบาย
บ๊ายบายฝันดีนะ
อืมฝันดี